โอ้ กระช่างหน่อยลืมเอาใส่ไหม
ไม่ก็สั่งหน่อยมา
เออ พูดอ่ะ มีกระช่างหน่อยอีกต่างหากครับผม โอ้
โอ้ยลายขึ้น
น้ำบกว่าว อ่ะปานนี้ สวัสดีครับผม
สวัสดี
พบกับผมโหน่งคนในตำนานอีกแล้วครับท่าน วันนี้มาเล่นปลาช่อนปลากระพงมา
โอ้ใครตกแล้ว
นะใครตกแล้ว
เออจะเปิดคลิปไปเดี๋ยว
เออ เซียนล่องผ้ามาเล่นปลาช่อนปลากระพงครับผม บ่ออยู่แถวแถวคลองตรงน้ำสุวรรณภูมิ
ใครตกแล้วเปิดเปิดไปเลี้ยวรถ
พอดี พอดีเปิดกล้อง <laughs> ปล่อยให้ตกแล้วครับผมเอา พอเอาหลายใหญ่ห้างไปรุ่นเลยครับผม จวดจวดโหน่งคนในตำนาน
เป็นเหยื่อสิครับ
เออ เออเปลี่ยนเปลี่ยนแถมเปลี่ยนยาผม
มันบกัดเปลี่ยน
ส่วนโอ้เตรียมมาหลายคนเงี้ยเพิ่น ยอด ปลายาง
เออรุดล่ะ
ปลาช่อน ฮะ
รุด
<laughs> เกี่ยวหางมา โอ้เปลี่ยนเหนียวจัดก้อนหมูเลยวะ เจ๋วเจ๋วเจ๋ว
เดี๋ยวจะประคอหรือมั้ง
ก็หาง <laughs> ไปในกระช่างมา โอ้ปวดท้ายว่าท่านเมื่อกี้ เอาเสียนร่องเอาจริงว่าท่านว่า เปลี่ยนเงี้ยอีกแล้ว เปลี่ยนเป็นยัง กะดีว่าท่านว่าสิเล่นบะคอปลาช่อน กะดีเล็ก
ถ่ายรูปแล้วเขิน เห็นว่าแบบนี้
ครับเบิ่งบรรยากาศบ่อผมบ่อกว้างครับ สี่สิบไร่ว่าซั่นว่าอู้สุดหูสุดตา พูด ไปขยันย่างดีเอาเด้อบัดนี้ สี่สิบไร่ โดนแล้วโดนแล้ว ลากบ่ อู้
ตักตัก เอาอุ้ย
อุ้ย
ปล่อยปล่อยปล่อยเอาทางออกไป คันไทยทักเลยนะ ตัก
ตัวไง ตักมาถึงเลย
ตักมาถึงฟ้าเว้ย
โอ้
อันนี้
เสียนล่อง อัดกระดีกับท่านว่า
ตักมาถึงฟ้า
เอาคลิปเปอร์โชว์ด้วย โอ้ เนี่ยใส่ไงใส่โล่เลยเนี่ย
แต่ยังอยู่ฝาตามตามหาว
อ่า แจ๋วครับผม มาเลย มาแล้วมาแล้วเสียนล่อง ฮะ
สองหางเลย
ไปได้ลูกมัน
ได้ทั้งแม่ทั้งลูก
อยู่ไหนอยู่ดิ เดินเดินหายลองกัน
โอ้ใส่ไงใช่ปะมาโชว์กล้องกันนะ
ได้มองดีเงียบกริบเลย
จับหางขึ้นกันนะ เด้อทั้งแม่ทั้งลูก
เอาเก็บให้แน่
ฮะ
เก็บให้ด้วยทำไม่เป็น
ใส่งามตัววะ เดินมาหา
แล้วสวิงไง ครับผม ตอนนี้ก็ สามโมงครึ่งแล้วสามโมงสามสิบห้าแล้ว ยังไม่ได้เดือดปานใดน้ำก็ได้ <laughs> แต่ว่าเส้นร่องได้สองสามแต้มแล้วเส้นเหมียวก็ได้แต้มหนึ่ง ปลาช่อนครับผมปลาคอ เส้นแถมก็ได้ปลานิ่นตัวหนึ่ง แต่ผมยังพันแดงแต้มอยู่เพิ่งจะลงโต๊ะนะครับผม บรรยากาศกัน โอ้ยลมแห้งครับมื้อนี้ บรรยากาศบ่แดดบ่ฮ้อนเลย เย็นๆเลยครับผม อ่ะรุ่นกันต่อไปครับผม แก้ว อ่าต้อนรับต้อนรับ
ที่มือที่มือไอ้เหมียวใส่ลอง
อ้าตัว
เหมียวไอ้เหมียวตัวใหญ่สองตัวเลยเหมียว
ว่าก็ช่างไปซะ
กำลังจะไปเลย
หยุดก่อนหยุดก่อน ยกขึ้นยังไง โอ้ย
ค่อยเหมียวสองตัวนี่
แก้วเถอะ
นี่ค่อยลองตัวหน่อยสองตัว
ไปเบิ่งชมผลงานครับผม
ปลาเข้ามาไถ
อ่า
ปลาเป็นกัน
ปลาเส้นร่องมาทันว่า
ได้กันไป
ปลาเส้นร่องกับเส้นเหมียว มีแต่ใส่ไงครับผม เอาไปชมครับ
มันยกขึ้นไปเลยตามมันจะ
เต็มกระช่างอาญะมานี่หามขึ้นวะ โอ้ กระช่างหน่อยลืมเอาใส่ไหม
ไม่ก็ตั้งหน่อยมา
เออ พูดอ่ะ มีกระช่างหน่อยอีกต่างหากครับผม โอ้
บอกว่า
โอ้ยลายขึ้น
น้ำบกว่าว เพื่อนนะ เสียนแนวเจ้ามาเนี่ย
สองสี่หกแปดสิบสิบสอง
ลงแถมไทโซ่ลงเพชรนะ
สองสี่
อืม
หาปลาเข้าไข่กันเลย
ลงไปยังดอก
หกแปด สองสี่หกแปด
หาไข่ไก่ตัว
สิบสองตัว
สิบสอง
ไข่ไก่ตัวใหญ่
สิบสองตัว
อืม เดี๋ยวครับเสียนร่องมาเนี่ยเห็นไหมยิ้มออกแล้วมาเนี่ย
ตัวใหญ่ด้วย
เออเทพเทพ
เรียกอะไรฮะการเห็ด
ว่าว่าเทปมาว่า
เพิ่นแล้ว <laughs> เออ
เทปมา
สามคนละสี่ตัว
เอาปลาสวาย
ครับผม
ในฟ้าสบาย
ก็ได้ โอเคอยู่ มีแต่ใส่ไงเนาะ กับพ่อแม่นผมได้หรอกว่า เสี้ยนร่องกับเสี้ยนเหมียวได้ <laughs> เพิ่นว่าสิแบ่งให้กินอยู่ว่าซั่นว่าเพิ่นเหลือตน
ตัวใหญ่ครับวะ
<laughs> เอาสุดท้ายก็อย่าลืม เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ
ใจโน่แต้มหนึ่ง
ช่วยกดติดตามกดกระดิ่งนะครับ
น่าจะ ตัวไว้ดิ
เพื่อบ่ได้พลาดคลิปหน้าจะ
ตายเมียไม่รู้จำ
ไปทางไหนก็
ตัวใหญ่เราใหญ่สุด
คอยติดตามนะครับ
ไอ้เมีย
เจอกันอีกที่ครับคลิปหน้าสวัสดีครับผมโหน่งคนในตำนาน
ปลาเขาเรา